บัวบาน
ใครมาเนี่ย
นั่งลงนั่ง
พอนะลูก
นั่งบอกหมานั่งไม่ใช่บอกหนูนั่ง
ใครมาเนี่ย
หอมแก้มนะหอมแก้มพอนะ
ไม่นั่งก็ไม่ต้องกิน ครับ
นั่งลง อ๋อ
เฮ้ย no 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 ของหมา
เจ็บแล้ว จับแล้ว มาห้องบัวมาห้องแล้ว น่วง เก่ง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  หากินเหรอวะ ครับลองแล้วออกแล้ว มันออกเลยถ้าเอาแล้วไม่มันออกเลย เดี๋ยว เชย เอาครับ เราก็จะเอาตะกร้อของเขา บัว บัว มานี่มานี่ มานี่มานี่ มานี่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  มานี่มา มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยตะกร้อตก เฮ้ย จังไหนไปที่นี่ อ้าวเปิดเป็นอีกพี่นี่ อุ้ยเก่งแท้ หนูกัดหนูกัด หนูกัด เอ้ยเย็นบักละ เรากันเลยต้องเปิดแล้ว ยาบัวยา เราไปแล้ว บัวให้ดอก ครับจกเข้าไปแล้ว เอ้ยออกมาเลยเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เปิดหมาออกเหรอ
หมา
มึงจะเปิดหมาเหรอ เอานมให้หมากินไหม
ฮะ
หมา
มาเปิดดอกมานะ เอาตะกร้อนะ เอา เราจะเปิดให้ดอกกระคำเพง เอา อุ้ย
เก็บปนเนี่ย
เก็บบ่นะเก็บบ่ โอ้เก็บบ่ฮอดโอ้เก็บบ่ฮอดแม่ เฮ้ยหนักกว่ามาเฮ้ย ฉีดหิวเข่าฉีดหิวเข่า เฮ้ย จับมา
เอามา
เอายังเอายัง
เอามา
เอายังเออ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  มันสิบือดอกกันไป
ไม่ได้ออกไม่ได้เพื่อน
มาแล้ว เอ้ยก็ตรงนั้น อาหารให้หมา
โอ้ยตีแน่
ให้หนู ตัวโคตรขาวแล้วตัวนี้วะ
อาบน้ำสะอาดเด้
ไม่ให้โคตรขาวอ่ะ
ไอ้น้องใหม่มันเปื้อนแล้วแหละเอาไปบันฝั่งนั่น สิกระโดดออกนั่ง
ฮะ ออกมาได้แล้ว
นั่งนั่งนั่ง บอกหมานั่ง
รอรออ่ะรอนางลงนางลง
ไม่ใช่หนูอ่ะมันต้องนั่งไม่บอกหมา เออไม่ต้อง
นั่ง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 ลงนั่งลงเจ้าของอ่ะนั่งลง เอาละเริ่มนั่งแล้ว
เดี๋ยวแม่เอาเอง
ไป
อันนี้อ่ะ พัน ไล่ เออมันอย่ากัดลูกอย่ากัด อย่ากินนะของหมา พอแล้ว ให้แค่นี้พอ
เฮ้ย
เฮ้ยใครอะ
ผู้ใด
เสียงใครอะ เสียงใครเนี่ย
เสียงใครเนี่ยเฮ้ย
มาขอกินอีก
บัวบาน
หมาอยากกินแล้วเร็วๆ
ใครมาเนี่ย
บัวบาน
ใครมาเนี่ย
นั่งลงนั่ง
พอนะลูก
นั่งบอกหมานั่งไม่ใช่บอกหนูนั่ง
ใครมาเนี่ย
หอมแก้มนะหอมแก้มพอนะ
ไม่นั่งก็ไม่ต้องกิน ต้องปิดไปก่อน นี่นี่นี่นั่ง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 โอเค
จะเป็นขาวเลยดิ
บักเบี้ยว บักเบี้ยว
อ๋อ
อะไรนั่งก่อนนั่งลง
เว้ยใส่อีเลฟเฟนต์ไทยแลนด์ที่ไหนวะ เออได้ไหม
บะหมี่เอาไปกินว่ะ เอาไปกินบะเสือมุเธอจะกินไปเขาเซเว่นบ่ เอานั่งลง
เอาให้เอาให้
นั่งลง
นี่มือพอมีเอาให้บ้านน่ะ
นี่ลูกอ่ะ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ
บ่เห็นเอาบ่เห็นเอา
พอแล้ว
คืออึดอัดเนาะโกงกันหน่อยแล้วสู้กัน
เดี๋ยวพี่ให้ซื้อมาอยู่ ไม่ใช่ของคน
เฮ้ยกินเถอะ อยากกินเถอะ
มันหอม หอมมากเลยอ่ะ
เนี่ยล่ะแม่ละ
ของหมาลูก
ให้หนูกิน
แม่สอนให้ยังไงนั่งลงก่อนบอกหมานั่งลง
เออนั่งลงเออเจ้าของร้านต้องแท้เอา
นั่งลง
ไปไง
แม่บอกให้หมานั่งลง
เป็นหมาดิ
นั่งลงลูก
ยังหาย นี่เรียกหมา เออเรียกหมา เออนะหมา หมาไปแล้วอีหยัง
นั่งลงลืมแล้วนี่ไอ้อ้วนนั่งลงให้
เออเสียไปแล้ว
นั่งลง
ใช่หมาหมาบ่กินแล้วเอา หมาคือบ่กินวะ
จอยนั่งลงจอย ถ้านั่งลงจะได้กิน บัวบานหนูอย่าไปกินนะมันกินไม่ได้นะลูกของหมา อ่ะนั่งลงนั่งลง
เออของหมา
ครับ
นั่งลง อ๋อ
เฮ้ย no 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 ของหมา
เป็นภาษานี่เลย
แกะเลยดิแน่แน่แน่
บ่แมนบ่แมนของหมา
มันหอมเลยสิยังหอมเลย
เออนะ
อะไร
มากินยกให้มากิน
หมาอยู่ทางนี้ลูก หนูกินไม่ได้ของหมา มันหอมนมแพะไหม
เอาละจองไว้แล้ว
นมแพะอัดเม็ดคือจะเขากินวิตามินไหม
แม่เหรอ กินมันขนมบ่
ดมมึงแบบหอมไหม ซิมมึง นมแพะ หวานปะ
หวานดิหวานดิ
<laughs> อีบุยละกิน
อีหลีหวานอีหลี
นะ
คนกินได้เลย
โน่เท่ากับกินได้เลยที่จริง บอกว่าอย่ากินนะลูกไม่ใช่ของหนู แม่ไปปอกคอมาใส่มาก่อน
ไม่ใช่หวานอีหลี
หวานแห้งบ่
อืม
อะไร
เอ้ยจะแสบวะ
นั่งลงนั่ง
<laughs> เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
นั่งลง บัวผัดบัวอะไรนั่งลงไอ้บัวผันมันรู้นะ ผันมันรู้นะไอ้ไรไม่รู้เลย นี่กัดในปากเขาอีก กินไม่ได้ บุมันจกกันน้ำปาก มานี่มานี่
แห้ง
มานี่ นั่งนั่ง
ตัวแห้งหรอ
นั่ง
กินบ่
เออนั่งนั่งอ่ะนั่ง
บ่
ของหมา ไอ้ติ๊ดกินบอก อุ้ยอร่อยมาก
อร่อย
โอ้ย สิง สิง ไอ้ติ๊ดกินนมหมา
อร่อยมาก
Three.
กินมึงกินมึง แซ่บปะ
อร่อยมาก
ก็อย่างนี้มันคือนมธรรมดานมอัดเม็ด
อยากกินอีก
เอ๊ะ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 ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อืม โอ้ มันคูโตโต้ใช่ไหม มันคูโตโต้ไว้มันคูหัวโตโต้
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ใช่ปะ
ไปทำอัพฟัง
ไปแล้ว
มีมากินแล้วอีก เอาไม่เอา
เอ๊ะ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  กินไม่ได้
Hai.
ไปแล้ว ไปแล้ว
จับอยู่หันไป
Hai.
คุณแบบ
มันเบิดแล้ว
Hai.
เบิดแล้ว มันเบิดแล้ว เว้ยบักกันนี่ <laughs> มันเบิดแล้วเว้ย งงอยากกะเอาตัวเข้าปากก็เอามันเบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว มันเบิดแล้ว เหมือนรสชาติเหมือน นมเลย นมอัดเม็ดธรรมดา มันกินเลยพี่นาง เออแม่มากพี่ แม่มาแล้ว เอ๊ะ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 มันกินหมดไอ้ตกพื้นเลยนะเว้ย ทำฟาร์มเขาตีเห็นเฮ้ย บายพี่เนาะ บายเลยบายเนาะ เดี๋ยวเอ้ยบายบายพี่เนาะ บาย สวัสดีครับ